ท่านประธานครับ วันนี้ผมได้มอบ อำนาจจากพี่น้องประชาชน ได้รับมอบอำนาจจาก กลุ่มผลท หรือคอมมิวนิสต์เดิม ได้รับอำนาจจากผู้รับผลกระทบจากคำสั่งของรัฐ นะครับ ให้มาเป็นตัวแทนพี่น้อง มอบมือมือเดียวของพรรคประชาธิปไตยใหม่ ให้ท่านอนุทินชาญวีรกุล เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองครับท่านประธานครับ เพราะ พี่น้องบอกมาว่า ท่านอนุทินคือความหวังของพี่น้อง หลังจากที่ เศรษฐกิจเรานะครับหยุดชะงักไป ไม่มีคนมาท่องเที่ยว ไม่มีคนลงทุน พี่น้องไม่มีรายได้ นะครับนี่คือสิ่งที่ พี่น้องได้มอบหมายมานะครับท่านประธานที่เคารพ ทางด้านสังคมท่านประธานครับ พี่น้องก็มีความหวังว่า ท่าน อนุทินชาญวีรกุล น่าจะมี ผลงานที่จะ ช่วยพี่น้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาชญากรรม ทางด้านหนี้สิน ท่านประธานก็รู้ว่า สองสามสองสัปดาห์ที่แล้วมามีการฆ่ากันที่หนองบัวลำพู เพราะหนี้สินท่านประธานครับ ได้ท่านอนุทินมาเราก็มีความหวังว่าการแก้ปัญหาหนี้สินของพี่น้องจะดีขึ้น นะครับ และอีกอย่างหนึ่งท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องปัญหาชายแดน ปัญหาชายแดนไทย กับกัมพูชาหรือเขมร เราลบกันทุก ที่เราแล้วมานะครับบ้านแตกแสลกขาด ท่านประธานครับ พี่น้องต้องอพยพ จากชายแดน นักเรียนต้องหนีห้องเรียนวิ่งมาเรียนหนังสืออยู่ที่วัดวาอาราม นะครับ มีชายคนหนึ่ง ที่เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองนะครับตะลอนตะลอนไปพร้อมกับภรรยาคนสวยท่านประธานครับ ไปดูนักเรียน ไปดูโรงเรียน พานักเรียนร้องเพลง นะครับไปเป็นที่พึ่งของพี่น้องที่ อพยพเข้ามา ชายคนนั้นก็คือ ท่านอนุทินชาญวีรกุล พี่น้องจำได้ดี เขาเป็นที่พึ่งของ พี่น้องที่อยู่ชายแดน ผมในฐานะเป็นครู เป็นครูบาอาจารย์ที่สอนอยู่แถวนั้น พี่น้องท่านประธานครับ ชื่นชม ชื่นชมท่านอนุทิน ชาญวีรกุลแต่มาวันนี้ ท่านอนุทิน ได้ถูกเสนอชื่อ เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสอง นะครับ ซึ่ง กับผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ได้รับมอบหมายหนึ่งเสียง เน้นๆหนึ่งเสียงเน้นๆที่จะมอบให้พระท่าน นะครับ ท่านประธานที่เคารพ คนที่อยู่ชายแดนมีความหวัง ถ้าหากท่านอนุทินมาเป็นนายกรัฐมนตรี หนึ่ง เสียงปืนจะสงบ อันที่สองความร่มเย็นใจชายแดนจะกลับคืนมานะครับจะกลับคืนมา เราจะต้องไม่มีคลิปเสียง ที่มาทำร้ายทำลายประเทศไทยอีกแล้ว นี่คือสิ่งที่พี่น้องหวังว่า ท่านอนุทินทำได้ จึงได้มอบหมายให้ผมสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่หนึ่งเสียง มอบให้ ท่านอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเที่ยวนี้ อีกปัญหาหนึ่งคือชายแดนทางด้านทิศเหนือท่านประธานครับ มีชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่ง ลุกชายแดนไทยเข้ามาห้าร้อยเมตร เป็นปัญหาตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้ว บอกว่าให้ผลักดันกลุ่มนี้ออกไป เรื่องก็เงียบไปท่านประธานครับ มาเที่ยวนี้พี่น้องประชาชนคนไทยบอกว่า พรรคประชาธิปไตยใหม่มอบเสียงให้กับท่านอนุทิน เพื่อ จะได้ผลักดันพี่น้องผลักดันคนชาติพันธุ์กลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มชนกลุ่มน้อยเหล่านี้ ออกจากชายแดนเรา นะครับ ให้ไปไกลจากชายแดนเรา เราจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้กระทั่งตารางนิ้วเดียว นะครับอันนี้คือความหวังของพี่น้องประชาชน ที่ฝากมาและก็เป็นความหวังว่าถ้าหากท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ท่าน เป็นคนหนึ่งที่จะแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนครับ เป็นเหตุผลที่สนับสนุน ท่าน อนุทินชาญวีรกุล เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.